สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel นะคะ มาดู รถ อีกแล้ว เมื่อเช้าตอนที่เขามาซ่อมกันนุ่นไม่ได้มาถ่ายให้ดูนะคะ เพราะนุ่นไม่มีรถมา ก็เลยอดเลย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเช้าเราก็ไปซื้ออะไหล่ที่บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เอามาจัดการเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ได้เมื่อกี้เห็นเสี่ยหมูบ่นว่าสลักถอนอีกแล้ว ก็ต้องเดินขุดไป นะคะ เดินขุดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเชื่อมที่บ้านหลังนั้นนะคะ บ่แล้วจักเทื่อพี่น้อง 3-4 วันแล้วเนี่ย รถมันฮ่างค่ะ ตอยางมัน ก็ไม่ได้ขุดยากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดินมันหลวมอยู่ แต่มันเป็นปัญหาที่รถมันฮ่างบ่อยนี่แหละ เมื่อคืนนะคะ เราก็ได้มานอนเฝ้ารถนะคะทุกคน เราก็มีเรื่องเล่าอีกแล้ว อยู่ตรงไหนตรงนั้นต้องมีเรื่องเล่าค่ะนุ่นน่ะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวจะมาให้ดูการทำงานก่อน การขุดตอแบบสั้นๆสัก5 นาที เพราะว่า รถซ่อมได้แล้ว บุงกีก็รวม ข้างที่มีปัญหาคือข้างนี้นะคะ ข้างซ้าย ข้างขวานี่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ข้างนี้เนี่ยเป็นอยู่ข้างเดียวไม่รู้ทำไม ทำอีกแล้ว สลักมันถอนนะคะ เพราะยังไม่ได้เชื่อม จะเป็นยากนะสู มีแต่หมองเก่าๆเก่าๆอยู่ อันนี้นุ่นก็มันก็ยังไม่ตึงนะทุกคน มันเป็นแบบไหนเนี่ย นี่ ถอนอีกแล้วจ้า ปัญหาเยอะจริงๆ ไม่ว่าตรงหู้ครับลูกพี่ครับ
เบิ่งให้ได้นะ
เออ อย่าทับหัวพี่นะน้องนะ เราจะมาเป็นตาช่วยดู ฮะ เออ ดันลงนะ ดันลง ดันลง บ่ถือก บ่ถือก อีก เออ พอ เขาบัวน่ะ เออ
ตรงหรือบ่ตรง
ตรง เหลืออีกนิดหน่อย อ้วนเขาว่า บ่เข้าว่ะนุ่นว่ะ
มันบ่ตรงติ
อีกนิดนึงอะ
กดลงเลย
มาเบิ่ง มาเบิ่ง เนาะ เป็นแบบนี้หายเยิ้มยังอะ อีก อีก
ตรงบ่
บ่ หนูว่ามันสิตี
บอกว่าตรงหรือบ่ตรง
ตรง มันตรงอยู่ แต่มันบ่ทันได้ อ่ะ ลองตีเบิ่งอ่ะ มันสิเข้าบ่
ถ้ามันตรงมันก็เข้าตั๊ว มันสิเบิ่งยากหยังปานนั้นเด้อ
เราจบคลิปก่อนนะคะ เราไปดูก่อน เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ